สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับคุณครูพี่นุ้ยนะคะจากบ้านดรโอดรใหญ่เหมือนเดิมค่ะจากคลิปวิดีโอเมื่อวานนะคะที่คุณครูพี่นุ้ยนะคะสอนเรื่องอักษรกลางนะคะของช่วง ชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะเทอม1ค่ะวันนี้ก็เลยจะมา ทบทวนนะคะเชิญชวนทำใบงานที่คุณครูนุ้ยเนี่ยได้เตรียมไว้ให้แล้วถ้าพร้อมแล้วนะคะมาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวมาทำกันพร้อมๆกันนะคะ ใบงานเรื่องอักษรกลางค่ะ คำชี้แจงนะคะก็คือให้นักเรียนเนี่ยโยงเส้นจับคู่คำกับภาพที่เข้าคู่กันให้ถูกต้อง เมื่อโยงเสร็จแล้วก็ให้หัดอ่านนะคะงั้นเรามาทบทวนกันก่อนว่าพยัญชนะของอักษรกลางเนี่ยเรามีทั้งหมด9ตัวใช่ไหมคะก็คือ วิธีการจำก็คือไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งใช่ไหมคะ พยัญชนะก็ตรงตัวเลยค่ะแต่ที่จะไม่ตรง ก็จะมีดอชฎากับตอประตักซึ่งเราจะใช้เสียงดอกับตอเหมือนกันแล้วก็จำง่ายๆไม่สับสนค่ะ มาดูข้อแรกกันเลยนะคะ ในหน้านี้นะคะเราก็จะมีคำศัพท์เนี่ยทั้งหมด5คำ คำแรกก็จะเป็นไก่แจ้ ไก่แจ้ คำที่สองเก้าอี้ คำที่สามนะคะก่อไฟ คำที่สี่ตีตั๋วเห็นไหมคะว่าคำว่าตั๋วเนี่ยเราใช้ไม้จัตวาตีตั๋ว แล้วก็อาตี ทีนี้ ทางด้านฝั่งขวามือเนี่ยเราก็จะเป็นรูปภาพประกอบก็คือให้นักเรียนจับคู่ ระหว่างภาพกับคำศัพท์ทีนี้ เราเนี่ยจะเลือกทำคำไหนก่อนก็ได้ตามที่น้องๆสะดวกเลยแต่คุณครูนุ้ยจะเริ่มทำจากคำแรกก่อนก็คือคำว่าไก่แจ้เราก็ดูว่าภาพเนี่ยมันตรงกับคำว่าไก่แจ้เนี่ยตรงกับภาพไหนแล้วเราก็โยงเส้นไปได้เลยโยงเส้นไปหากันได้เลยก็คือภาพที่3ของครูนุ้ยนะคะคือไก่แจ้ ต่อมาคำที่2ค่ะเก้าอี้เก้าอี้อยู่ภาพไหนเอ่ยด้านขวามือก็คือภาพสุดท้ายคุณนุ้ยก็โยงเลยเก้าอี้ เนี่ยค่ะ โยงจากฝั่งซ้ายมาฝั่งขวา คำที่3ค่ะก่อไฟ ก่อไฟ นี่ตรงกับภาพที่4เนี่ยค่ะเป็นรูปกองไฟนี่ ต่อมา คำที่สี่ค่ะตีตั๋วนี่คุณนุ้ยเห็นแล้วเป็นรูปนักเดินทางกำลังซื้อตั๋วอยู่นี่ตีตั๋ว เขากำลังจะไปเที่ยว อาตีคำสุดท้ายค่ะนี่เลย ภาพแรกก็คือภาพเด็กน้อยคนจีนอยู่ใส่ชุดสีแดง เห็นไหมคะว่าไม่ยากเลย แผ่นนี้ก็จะมีทั้งหมด5คำเมื่อนักเรียนโยงเสร็จแล้วก็ให้ฝึกอ่านถ้ายังไม่คล่องก็ฝึกผันก็ได้ค่ะผันทั้งหมด5เสียงจำได้ไหมคะ สามัญเอกโทตรีแล้วก็จัตวามีทั้งหมด5เสียงนะคะในอักษรกลาง ทีนี้เรามาทำแผ่นที่2ค่ะ แผ่นที่2นะคะ ทีนี้ คุณครูนุ้ยไม่ได้ให้โยงเส้นอย่างเดียวแบบแผ่นเมื่อกี้แล้วนะคะแต่ว่าครูนุ้ยจะเพิ่มกรอบข้อความมาทางฝั่งขวามือแล้วก็ย้ายรูปภาพเนี่ยมาอยู่ฝั่งซ้ายมือแต่คำ ทั้งสองคำจะถูกแยกออกจากกันคำชี้แจงค่ะให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่คำที่เข้าคู่กันแล้วเขียนคำลงในช่องว่างเห็นไหมคะคุณได้บอกว่าให้เขียนคำลงในช่องว่างก็คือกรอบข้อความทางด้านนี้เลย กรอบข้อความทางนี้นะคะ ทีนี้คำคุณนุ้ยก็จะมีคำว่าฝั่งซ้ายนะคะมีคำว่าตออาตาตา ปู กำ ตัว ขา ฝั่งขวามือก็จะมีคำว่าเตี้ยเป๋ โบ ไต ไล ทีนี้คำไม่ยากค่ะให้นักเรียนดูภาพทางฝั่งซ้ายมือที่คุณนุ้ยมีให้นี่นะคะรูปที่หนึ่ง รูป ผีกะโหลกมีกะโหลกมีตาโบอยู่นะคะรูปที่สองก็คือรูปปู รูปที่สามคือรูป กำไล รูปที่สี่ก็คือ คนตัวสูงกับคนตัวเตี้ยยืนคู่กันนะคะส่วนรูปสุดท้ายจะเป็นรูปคนที่ขาหักเดินไม่ได้นี่เขาใช้ ไม้ค้ำไว้นะคะรูปที่หนึ่ง ตา เอ๊ะดูซิว่าฝั่งขวามือเนี่ย จะใช้คำอะไรให้มันคู่กับตานะ นักเรียนสังเกตเห็นผีไหมคะมันมีกะโหลก ตามันโบอยู่คุณนุ้ยโยงเลยตาโบ บอโอโบจัตวาโบ ตาโบ เสร็จแล้ว เขียนด้วยค่ะ เขียนว่า ตา โบ เราก็จะเขียนคำศัพท์ไว้เลย รูปที่สองค่ะ รูปปู แล้วก็มีคำ ว่าปูอยู่ เอ๊ะ ปูเนี่ยมันจะเข้ากับคำว่าไหนนะ ปูเตี้ย ใช่หรือเปล่า ไม่น่าจะใช่ ปูเป๋ ไม่มีนะคะ ไม่มีปูเป๋ เอ๊ะ คำนี้ มันจะเข้ากันได้นะคะ ปูไต ปูไต่ คุณนุ้ยว่ามันต้องคู่กับปูไต่ คุณนุ้ยโยงเลย แล้วคุณนุ้ยก็เขียน ในกรอบข้อความว่า ปู ไต่ ปูไต่ ภาพที่สามค่ะ รูปกำไล กำไล ก็เอาคำว่ากำ กับคำว่าไล โยงเข้าหากัน ไลตัวนี้เราใช้ลอลิงนะคะ คือกำไลที่เราสวมข้อมือ แต่ว่าถ้าเกิดกำไรที่ใช้รอเรือก็ความหมายก็จะแตกต่างไปอีก ก็คือกำไรอาจจะเป็นพวกแบบแม่ค้าขายของอะไรก็ได้กำไรใช่ไหมคะ ต้องออกเสียงให้ถูกนะคะ ถ้าออกเสียงผิดความหมายเปลี่ยนเลยนะ เขียนว่ากำไร ลอลิงเราไม่ต้องกระดกลิ้นนะคะ เราเขียนว่ากำไร ภาพที่สี่ เห็นไหมคะ ผู้ชายตัวสูง ผู้หญิงตัวเตี้ย แน่นอนเลย ตัวเตี้ย ตัวเตี้ย เมื่อโยงเสร็จคุณนุ้ยก็จะเขียนว่าตัวเตี้ย เรามาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วนะคะ ผู้ชายขาหักค่ะ ขาหัก เขาเดินไม่ได้ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ข้อสุดท้ายแล้ว ขา เป๋ ขาเป๋ เป๋ไม่จะใช้เราใช้จัตวาใช่ไหมคะ แน่นอนเสียงผันที่5 เสียงจัตวา ขาเป๋ เราก็เขียนไปเลยว่าขาเป๋ เห็นไหมคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ใบงานที่คุณครูเตรียมไว้ให้นะคะ ก็อย่าลืมไปฝึกทบทวนนะคะ แล้วถ้าสนใจก็อย่าลืมมาลงคอร์สพิชิต IQ นะคะ ที่บ้านดร.โอ ดร.ใหญ่นะคะ ใบงานครูนุ้ยเตรียมไว้เพียบเลยค่ะ เพื่อรอศิษย์บ้านดร.ทุกคนเลยนะคะ สำหรับวันนี้ ครูพี่นุ้ยก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ครั้งหน้าครูนุ้ยจะ นำเสนอใบงานที่น่าเรียน น่าดูอันไหนคอยติดตามนะคะ และอย่าลืมมาเรียนกันเยอะๆนะคะ ครูนุ้ยรออยู่ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บ้านดร.โอ ดร.ใหญ่ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ